วันนี้แก๊งเราจะไปช้อปปิ้งหน้าหมู่บ้านมาดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไร ไม่ใช่ปั่นไปปั่นมาสวนกับพี่แมนนะคะ โดนบ่นแน่เลยอ่ะ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะพี่ไผ่ ไอเซเว่นค่ะ เดี๋ยวไปเซเว่นค่ะ ลงมาดิ ไอโมบอกซวยแน่เลยคุณปื้มเอ๋ย
คุณปื้มดูคุณแมนกลับรถเข้ามาจริงๆด้วยดูดิตามมาจริงๆด้วยโอ้ตายแน่ๆเลยเว้ยคุณปื้มออกรับเลย
คือพี่แมนเขาไม่อยากให้ปั่นจักรยาน <laughs> ออกมาข้างนอก
<laughs> ไปแล้วพี่
ก็พี่บอกแล้วไงว่าให้ขับรถมาแล้วเธอปั่นจักรยานมาทำไมมันอันตราย ซื้ออะไร
ซื้อครีมซื้อขนม
อ่ะปั่นจักรยานมาตั้งไกลจะซื้ออะไรกันไหนดูดิขอดูหน่อยซื้ออะไร
มาม่าเหรอ
นักช็อปมืออาชีพเลยใช้เงินกันเก่งเหลือเกินเต็มตะกร้าแล้วตอนนี้
ไปเอาของพี่ฝน ไหนมันฝากซื้อครีมอะไร
ซื้ออะไรเอาอะไร ฝนสั่งซื้ออะไร
โอ้ยนี่
อ้าว เฮ้ย
คุณแมนใช้อยู่ไม่ใช่เหรอคะอันนี้
ไอตัวนี้พี่ก็ใช้อยู่
คุณปื้มก็ใช้นี่
แล้วคือไอฝนมันเลียนแบบพี่ใช่ไหม หนูใช้ด้วยเหรอคือหนูรู้ไหมมันช่วยเรื่องอะไรเรื่องสิวใช่ไหม
ใช่เพราะหน้าพี่โมแต่ก่อนเป็นสิวก็เลยใช้
แล้วหนูทาพวกนี้มันดีขึ้นใช่ป่ะ อ๋อเออว่าช่วงนี้หน้าน้องสิวลดลงนี่ว่าลดลงเยอะเลยอ่ะเมื่อก่อนมันเป็นผดๆตั้งเยอะ
เราเอาคนละอันเนาะ
เราเอาพลานเอาไปเผื่อพี่ด้วย
ค่ะเผื่อแล้ว
สุดยอดไฮสปื้ม <laughs> ส่งผมอะไรของเธอปั่นจักรยานมาตั้งไกลเธอมาซื้อแค่ครีมเนี่ยนะ
คือมันขาดตลาดบ่อยมากเลยนะ
เหรอ เก็บตังค์ที่เธอแหละ
ก็คุณปื้มบอกว่าจะไป
เออเธอบอกจะเปย์ไหมอ่ะ
เอาตังค์จากกระเป๋าตังค์พี่นะ
จะไป สุดท้ายคุณแบบเป็นคนจ่าย
เราบอกจะเปย์ใช้เงินพี่ แล้วนี่จักรยานทำไงอ่ะโอ้ให้โมโมปั่นกลับนะ
เดี๋ยวเพิ่งกลับกับน้องก็ได
หนูอ่ะกลับกับพี่ไม่ต้องปั่นแล้วอันตรายซ้อนท้ายมาอันตรายมันแบกน้ำหนักเยอะให้น้องเขาขับกลับสบายๆ
้ ก็ได้ เผื่อปื้มจะแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวพี่พาไปได้
เออ
อย่าเมินเข้าใจไหมไป
อดไปตลาดนัดเลยอ่ะ
พี่พายเราจะไปตลาดเราจะไปกับไหนเจ้านายมารับไป ลากเมียไปแล้วหนึ่ง ไปค่ะขึ้นรถเลยไป
เจอกันที่บ้านนะคะ
ดูหน้าคลิป พี่ไม่เกี่ยวนะคะคุณเพื่อนเป็นคน
พี่พายแหละเรียกมา
แข่งกันไหมคะซีโอ
เออ ปั่นเร็วมากเลยอ่ะ